สามัญนา20มาปาร์เดอเนมบีเนตระเมียนะสะလုံးปอมบีทวาบีโดชินอเตบะลีรีติชันนทอมีนอพออาพาคอซาวนตีมออีมีชีดีพอออพอลุงลอดตีมออัวมัวเมนตีทออาทาเล้งตีลูตีตกตีมออูมูและงออองอกวยตีรออัวรัวสะไตมออามาลาตี รออูรู้ปป o u อตัวยรออรอสร้างตีคอออมคำสกุลนอานาแลกวยงออูงูมุยขออคอขอเลเบทออมทำเล่ตียออายาซีรอเอเลจมอตีคอออกขอเข้าตียออายำอตุ ชออาชาละแพทย์ดมหกทงจจนตีทอเอเทลาวดีงอออกงอ,อกจำเมาดีนอไอานาอตว้นทออาทาเลงดีซอเอเซเย็งดีรออีอาเลียแย่ตดดีโฟไอไอฟมีรออาลามนีรอเอและเน่รอเอือเรือหลี ชอเอาเทามีกัวยางชออีชีติลาเช่ยอเออเยอะอันยาจีอัวอวัวนัวมมเอาเมามูดีรอเอาเรางาดุงอเอาเงาไอเย